อุกาสะ อุกาสะ ณ โอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งพระกรรมฐาน ขอขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ จงบังเกิดขึ้นในขันธสันดานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะตั้งสติไว้ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ สามหนและเจ็ดหน ร้อยหนและพันหน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด
ทีนี้เราก็ <coughs> มาฝึกกรรมฐานกัน อยู่กับกายกับจิต เอากายจิต อยู่กับความสงบสงัด หาปฏิเวกปฏิโมกข์ ใส่กายใส่จิตให้ได้เยอะๆ แล้วก็เจริญอานาปานุสติ หายใจเข้าพูดเข้าแล้วก็รู้เข้า หายใจโทออกแล้วก็ให้รู้ออก พุทโธอยู่กับกายกับจิตสงบสว่างไสวขึ้นไปเรื่อยๆ ปรับกายปรับจิตของเราว่าจิตมันสงบจริงไหม กายมันสงบจริงไหม มันขาดตกบกพร่องตรงไหนควรแก้ไขยังไง เพื่อจะให้กายจิตมันสงบลง กายจิตมันจงสงบด้วยความศรัทธาด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จิตกายมันพร้อมจะน้อมเอาอากาลิโก เอาคำสอนของพระศาสนา มาเจริญรอยตาม พระพุทธเจ้าสอนให้หาปฏิโมกข์ปฏิเวกหาความสงบสงัดใจกายจิต เพื่อดับความฟุ้งซ่านนั่นเอง จิตจะได้ไม่ไปฟุ้งซ่านจิตจะได้ไม่ต้องไปวอกแวก แล้วเราก็ถามกายถามจิตเราต้องการความสงบจริงไหม หาสัจจะขันติวิริยะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจิตตภาวนาของเรา มันต้องมีสัจจะบารมีให้แน่นหนาจริงๆ พุทโธ อย่างไม่ขาดสาย เอาสนิทจนกระทั่งสุดท้ายมาพุทโธไม่มี มีแต่ความสงบกายสงบจิต แล้วก็ดูกายดูจิต ตามรู้ตามดูขึ้นไปเรื่อยๆ เอาตัวตื่นรู้ที่ศรัทธาในพระศาสนา เอาอากาลิโกน้อมเข้ามาสู่กายสู่จิต อย่างเป็นผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ถ้าจะชนะนรกชนะสวรรค์ทั้งที ขอให้ชนะด้วยความดีของเรานี่แหละ เราไม่ได้ไปขอนรก เราไม่ได้ไปขอสวรรค์ แต่ความดีของเราต่างหากล่ะ ที่ทำให้นรกสวรรค์ทนอยู่ไม่ได้ เปิดใจเปิดทางให้แก่เรา นี่แหละ เราก็ต้องทำให้ได้เหมือนพระมหาชนกนั่นแหละ เพราะพระมหาชนกไม่ได้ขอ เพราะเห็นว่าคนขอตายไปหมดแล้ว แม้แต่จิตก็อยู่ที่ฝั่ง จิตไม่ได้อยู่ที่จมน้ำตาย นี่แหละ จิตเราก็เช่นเดียวกัน จิตมันสงบ จิตมันนิ่งมันใส จิตไม่ได้อยู่กับความฟุ้งซ่าน จิตไม่ได้อยู่กับความบอกแวก จิตมันอยู่กับความสงบ ให้มันได้ดังนี้ จนกระทั่งกรรมฐานของเราจิตมันสงบ เพียงพอแล้ว อิ่มในกายในจิตแล้ว มันพร้อมจะเข้าสู่วิปัสสนากรรมฐาน เมื่อมันถึงเข้าพร้อมเข้าสู่วิปัสสนากรรมฐานแล้ว จิตมันจะยกระดับ ไปตามรู้ตามดู รู้เท่าทันของกองทุกข์ ร้อนรู้หนาวรู้ทุกข์รู้สุขรู้ มันจะปวดจะเมื่อยจะเหน็บจะชาก็รู้ นี่แหละ จิตมันพร้อม ที่จะยก เอามาตัดมาปรงมาวาง ว่าเป็นผู้ตัดจริงๆ ปรงจริงๆ วางจริงๆ ไม่ปล่อยให้ทุกปัญหาเรื่องราวมาเกาะกินกายกินจิต นี่แหละ ไม่ใช่ว่าเราตัดออกจากกองทุกข์ ไม่ใช่ หมายถึงจิตเราออกจากกองทุกข์ จิตกายของเราไม่ไปยึดอยู่กับกองทุกข์ปัญหาเรื่องราว แต่เราก็ยังตามรู้ตามดูมันอยู่ เพื่อให้รู้เท่าทันแห่งกองกิเลส นี่แหละ เมื่อเรารู้ทันแล้วสติมันก็ พร้อมจะใช้ศีลสมาธิปัญญาบุญกุศล มาตัดมาปลงมาวางวางอย่างเป็นผู้มีบุญมีกุศลเป็นผู้มีศีลมีทานมีบารมี นี่แหละ แล้วก็เจริญอานาปานุสติ สร้างความเลื่อมใสศรัทธาเอาอากาลิโกคำสอนของพระศาสนา มาน้อมใส่กายใส่จิต สมกับเป็นผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบาน นี่แหละเป็นผู้ตัดผู้ปลงผู้วางจริงๆนี่ ไม่ใช่เราตัดได้แล้วปลงได้แล้ววางแล้วปัญหามันจะจบปัญหานะมันไม่ได้มีวันจบหรอก มันก็ยังเป็นของมันอยู่นั่นแหละ แต่จิตเราต่างหากล่ะที่ไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น เรียกว่า เรารู้เท่าทันของกองทุกข์ <coughs> ไม่ปล่อยให้จิตกายเราไหลไปกับกระแสแห่งกองทุกข์ เมื่อเรารู้แล้วเราก็จะสงบได้ตัดได้ปลงได้วางได้อย่างสบายสบาย ไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง เรียกว่าคลายออกจากอวิชชา ความยึดมั่นถือมั่น ยึดเขายึดเราถือเขาถือเราถืออัตตาเป็นตัวตน เราถึงไม่พบกับ คำว่าอนัตตา ความไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นเองไม่ยึดในเขาในเรา ไม่ยึดในความฟุ้งซ่านไม่ปล่อยให้จิตบอกแวก จิตเรามีแต่ความสงบ สงบอยู่กับกองบุญกองกุศล สงบอยู่กับ คำสอนของพระศาสนา มาตามรู้ตามดูเอามาตัดมาปลงมาวาง เมื่อเจริญอานาปานุสติ จนอิ่มเอิกแล้วนี่แหละให้มันอิ่มกายอิ่มใจจริงๆอิ่มทิพย์อิ่มบุญจริงๆจนกายจิตมันนะ ไม่ย้อนไหลไปกับกระแสแห่งทุกข์กองกิเลสทั้งหลาย รู้เท่าทันแห่งกองทุกข์เสียแล้ว นี่แหละ มันเข้าถึงไตรลักษณ์เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่ท่องแท้ เรียกว่า ทุกอย่างล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยง เมื่อจิตมันเห็นความไม่เที่ยง เข้าถึงอนัตตาแล้วมันสบาย เขาเรียกว่าสำลอก ออกจากอวิชชาความยึดมั่นถือมั่น ไม่ถืออัตตาตัวตน เพราะเข้าใจไตรลักษณ์จะแล้ว ก็ย่อมเป็นผู้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง นี่แหละ จิตมันก็จะไม่วกวนมายึดมั่นถือมั่น มันก็จะคลายออกจากอวิชชานั่นเอง แล้วมันก็จะเอาคำสอนของพระศาสนามาเจริญจิตกายของเรา ให้มันมั่นคงแน่นหนาขึ้นไป นู่นน่ะจนกว่าเราจะถึงมรรคผลนิพพาน จิตมันมั่นคงแล้วมันก็ไม่หวั่นไหวต่อทุกข์ต่อสุขนั่นแหละ จิตไม่จนกระทั่งจิตเราไม่ไปยึดมั่นถือมั่น ไม่ถือเขาถือเราอัตตาตัวตน มันเข้าถึงอนัตตาจริงๆ นี่เขาเรียกว่าเป็นผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบาน แล้วก็เจริญรอยตามให้ได้เยอะๆ เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน กรรมฐานแปลว่าความสงบ วิปัสสนาแปลว่าตื่นรู้ รู้เท่าทันแห่งกองกิเลส เมื่อรู้เท่าทันแห่งกองกิเลสแล้ว จิตไม่ไปยึดมั่นถือมั่นถือเขาถือเรา มันก็คลายออกจากโลภะโทสะโมหะ ความโลภความโกรธความหลง นี่ ไม่ไปโกรธเรื่องนั้นเรื่องนี้ ไม่ไปติฉินนินทาเรื่องนู่นเรื่องนี้ นี่แหละ ไม่ไปยึดมั่นถือมั่น ไม่ไปยึดเขายึดเรา มันเข้าใจอย่างถ่องแท้ จิตมันถึงได้จิตตภาวนาแผ่เมตตาอุทิศกุศลเจริญภาวนาของเรา ให้มันก้าวหน้าเจริญให้มันยิ่งยิ่งขึ้น จะดีกว่าเยอะ นี่ ฝึกกันให้ได้แน่นๆ ฝึกกันให้ได้เยอะๆ พระอาจารย์ก็จะหยุดเทศน์หยุดสอนไปสักครู่ใหญ่หนึ่ง ให้ทุกท่านได้ทบได้ทวน ด้วยตัวเองอีกทีหนึ่ง ตั้งใจกันนะ ทีนี้เราก็มาทบทวนดูกายดูจิตว่าขณะนี้ กายจิตเรากำลัง ฝึกกรรมฐานวิปัสสนาภาวนาสมาธิ ฝึกจนกระทั่งจิตกายมันนิ่งจริงๆมันสงบจริงๆ มันพร้อมทั้งกายทั้งจิตที่จะเอาคำสอนของพระพุทธศาสนา มาเจริญอานาปานุสติ เห็นมุตติรูปมุตตินามนามสมมุติ รูปขันธ์นามขันธ์ มาพิจารณาเห็นการเกิดการแก่การเจ็บการตายเวียนว่ายตายเกิดจริงๆ เมื่อมันพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยงแท้แล้ว จิตมันอิ่มจริงๆกายมันอิ่มเอิบทั้งกายทั้งจิตเรียกว่าอิ่มทิพย์อิ่มบุญ ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นไม่ติดอยู่กับโลภะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลง ในเรื่องใด โกรธแล้วแล้วไปโมโหแล้วแล้วไปทุกข์แล้วแล้วไปสุขแล้วแล้วไป อยู่กับทุกข์กับสุขให้มันเป็นปกติอยู่กับองค์ศีลสมาธิปัญญาจิตตภาวนาเพียรบารมีของเรา หามรรคผลนิพพาน หาหนทางดับทุกข์พ้นทุกข์ นี่แหละ เป็นการสร้างสมบุญบารมี เป็นการสร้างสมสร้างกายญาณจิตญาณบารมีของเราให้แก่กล้า ถ้าเราไม่ได้อรหันต์มรรคผลนิพพานชาติหน้าฉันใดเราจะได้ไม่ต้องเกิดมาเป็นทุกข์ให้มันมากนัก เกิดมามันมีบุญมีกุศลติดตัวมา เป็นผู้ตัดได้ง่ายปลงได้ง่ายวางได้ง่าย เป็นผู้ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นอัตตาตัวตน การเกิดมาเราก็จะได้ไปเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่เกิดมาฟังหูซ้ายทะลุหูขวาฟังหน้าลืมหลัง นี่ ตัดไม่ได้ปลงไม่ได้วางไม่ได้เสียที แล้วเมื่อไหร่ล่ะชีวิตของเรามันจะพ้นทุกข์ ฉะนั้นแล้ว ตั้งใจจิตตภาวนากัน แล้วก็เช็คดูให้เรียบร้อยว่าเรามีใจจริงๆ จะมีใจ เป็นฝึกฝนวิปัสสนากรรมฐาน เจริญอานาปานุสติ จะเอาศีลสมาธิปัญญาคำสอนของพระศาสนามาใส่กายใส่จิต จะเป็นผู้ ไม่ไปโกรธไปเกลียดจะเป็นผู้ตัดผู้ปลงผู้วางเป็นผู้แผ่เมตตาอุทิศกุศล หาทางดับทุกข์ เขาเรียกว่า เอาความดีหนี ทุกข์หนีวิบากกรรมของเรา ดีกว่าเรามานั่ง ทุกข์อกน้อยใจเสียใจมานั่งโกรธนั่งเกลียดนั่งโมโห เจอเรื่องเจอปัญหาอันใดเราจะได้เป็นผู้มีศีลสมาธิปัญญาไปตัดได้ปลงได้วางได้ ไม่ไปโกรธไปเกลียดไม่ไปพยาบาท ตรงนี้มันต้องฝึกกันให้แน่นๆ เมื่อเราทบทวนให้แน่นหนาแล้ว อิ่มเอิบเพียงพอแล้ว ทีนี้ ก่อนจะออกจากสมาธิ เราก็จะมาล่ำลาองค์พระพุทธศาสนากันเสียก่อน ว่าบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอถอนสมาธิ วิปัสสนากรรมฐาน ภาวนาสมาธิอยู่ในขณะนี้เพื่อจะไปทำกิจในขันธ์ทั้งห้าในการต่อไป และเราก็ขอแรงบันดาลกายบันดาลใจ แด่องค์พระพุทธศาสนา จงเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้เคารพกราบไหว้เลื่อมใสศรัทธาได้น้อมเป็นอากาลิโกมาดลจิตดลใจให้มีแรงบันดาล พ้นทุกข์ มรรคผลนิพพานเทินอธิษฐานเอา แล้วก็ แผ่เมตตาอุทิศกุศล ที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์ไหว้พระจิตตภาวนาในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศกุศลผลบุญบารมีทั้งหมดทั้งปวง ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน ขออัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ช่วยแผ่บุญแผ่กุศลส่วนที่เหลือของข้าพเจ้า ไปถึงคุณบิดรมารดา คุณครูบาและอาจารย์ ตลอดจนถึงญาติพ่อแม่พี่น้อง มิตรสหายคนเคยร่วมรักเกียรติชัง เจ้ากรรมนายเวรสัมปสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้เอ่ยนามก็ดี ไม่ได้เอ่ยนามก็ดี ที่รู้เท่าถึงการก็ดี ไม่รู้เท่าถึงการก็ดี ขอได้รับส่วนบุญส่วนกุศลของข้าพเจ้า ให้ทั่วถ้วนทุกตัวสัตว์เถินแผ่ออกไปจากจิตจับใจเรา นั่นละ จนอิ่มทิพย์อิ่มบุญกันไปข้างหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆ ลืมตาขึ้นมาเบาๆ ด้วยบุญด้วยกุศล สุดท้ายนี้ พระอาจารย์ก็ขออวยพร ให้ทุกรูปทุกนาม ทุกพระญาณบารมี ที่ได้สวดมนต์ไหว้พระจิตตภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมในค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญพ้นทุกข์ สมดังพรปรารถนาด้วยอุปัตโตสัพพยัญชนะพุทธานัง อิทธิปาฏิหานัง อรหันสัมปันโน อิติปิโสภควานะมามิหัง อายุวัตโกนัง สุขังพลังเทอญ ทีนี้เราก็มาล่ำลาพระพร้อมๆ กันอีกทีหนึ่ง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ อาจาริสุปัฏฐานัง ไมหัง วันทามิ คุณครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณัง ไมหัง วันทามิ
สาธุ เป็นอันเสร็จสิ้นในการปฏิบัติธรรม ในการฟังเทศน์ฟังธรรมสวดมนต์ไหว้พระ นะ ก็หวังว่าก็คงจะเก็บไปเป็นข้อคิดคติธรรม แล้วเอาไปประพฤติปฏิบัติ เอาไปขัดเกลากองกิเลสของเรากันให้ลุล่วงขึ้นมาให้ได้นะ เกิดมาทั้งที อย่าให้อายชาวบ้านเขานะ อายชาวโลกเขา ไปไหนมาไหนไม่ภาคภูมิใจนะ ก็นี่ไงนะ ดังนั้นแล้วก็ เราเป็นลูกตถาคต นะ แล้วก็ เกิดมาทั้งทีก็ เกิดมาอย่างเทวดา ไปทั้งทีก็ไปอย่างเทวดา นะ อย่าไปเกิดเป็นมนุษย์ขี้เหม็นนะ เนี่ยเรื่องราวแล้วคุณแหวนเป็นยังไงมั่งเนี่ย แล้วเข้ามาคุยกับพระอาจารย์หน่อยมา มาแล้ว เอาเบาะมาวางไว้ให้คุณแหวนเขานั่งตรงนี้ อยู่บ้าน ได้นั่งสมาธิบ้างหรือไม่เปล่าเนี่ย
อืม
นั่งเหรอ แล้วก็ที่พระอาจารย์เชิญให้ ได้กลับไปเชิญด้วยตัวเองบ้างไหม
เชิญค่ะ
เชิญยังไงอ่ะ
ทำเหมือนที่อาจารย์
ฮะ
ที่ทำแบบนี้
เหมือนกับที่มาหาพระอาจารย์ ทำแล้วได้ไหม
ก็ ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ เหรอ ระหว่างที่ไม่แน่ใจนั่นน่ะ ขณะนั้นน่ะ เข้าไปตื้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรไปสัมผัส เพื่อจะให้เราคลายออกจากความไม่แน่ใจนั่นน่ะ มันจะต้องเข้าเอาจิตเข้าไปศรัทธาเลื่อมใสให้แน่นหนาขึ้นไปอีก เหมือนกับให้เราสัมผัสขึ้นมาได้เหมือนท่านมาพูดมาคุยกับเรามาปรากฏขึ้น ในกายในจิตของเรา ถ้าเป็นทางพระ ทางปฏิบัติ เขาเรียกว่าให้เกิดฌานเกิดศีล นะ ลูกอ้อยตรงนี้ปิดตรงไหนบ้างครับมีที่ปิดไหม ปิดจะก่อน